สวัสดีครับ Ballhub ช่วงข่าวมาละฮับจะพาทุกท่านมาอัปเดตข่าวเด่นประจำวันกันครับ เริ่มกันที่ความเคลื่อนไหวการขยายสัญญานักเตะของทีมในพรีเมียร์ลีกครับ ไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์คอนเฟิร์มต่อสัญญากับฮูโก้ยอริสผู้รักษาประตูกัปตันทีมออกไปจนถึงปี 2024 เป็นที่เรียบร้อย โดยสัญญาเดิมของผู้รักษาประตูทีมชาติฝรั่งเศสจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่ล่าสุดแฟนๆแห่งนอร์ทลอนดอนต่างหายกังวล เมื่อผู้รักษาประตูวัย 35 ปี ได้ตกลงขยายสัญญาเพิ่มออกไปอีก 2 ปีด้วยกัน ขณะที่แอสตันวิลล่าครับได้ยืนยันอย่างเป็นทางการแล้วว่า พวกเขาได้มอบสัญญาฉบับใหม่ให้กับเอมิลิโน มาร์ติเนสผู้รักษาประตูมือหนึ่งออกไปจนถึงปี 2027 ผู้รักษาประตูทีมชาติอาร์เจนตินาครับย้ายมาจากอาร์เซนอลในฤดูกาลที่แล้ว และทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจ โดยเก็บคลีนชีทได้ถึง 15 นัด ช่วยให้แอสตันวิลล่ารั้งอยู่ในอันดับที่ 13 ของตาราง ทำให้ทีมสิงห์ผงาดตัดสินใจมอบสัญญายาวให้เป็นการตอบแทนครับ มาต่อกันที่ข่าวของทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลกันครับ เจอร์เก้นคล็อปป์นายใหญ่ชาวเยอรมัน ยืนยันจะส่งวีวินเคเลเฮอร์มือเก่าชาวไอริชลงเฝ้าเสาเป็นตัวจริง ในเกมนัดชิงชนะเลิศลีกครับที่จะพบกับเชลซี โดยกุนซือใหญ่ของทีมหงส์แดงได้เผยว่าต้องการส่งนายทวารรายนี้ลงสนามเป็นตัวจริง หากไม่มีอาการบาดเจ็บรบกวน หลังจากที่ล่าสุดเพิ่งช่วยให้ทีมบุกกำราบอาร์เซนอลได้ 2-0 ในเกมรอบรองชนะเลิศนัดที่ 2 ซึ่งเจอร์เก้นคล็อปป์ได้กล่าวว่าเขาจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงหากฟิตสมบูรณ์ เคเลเฮอร์เป็นผู้รักษาประตูที่ยอดเยี่ยม ไม่ใช่แค่เป็นผู้รักษาประตูที่ดี แต่เป็นผู้รักษาประตูที่ยอดเยี่ยม และเราต้องการให้เขาลงเล่นต่อ เขาสมควรได้รับความมั่นใจจากเรา โดยหงส์แดงลิเวอร์พูลครับจะเข้าชิงชนะเลิศฟุตบอลคาราบาวคัพกับเชลซีในวันอาทิตย์ที่ 27 กุมภาพันธ์นี้ ปิดท้ายกันที่ความเคลื่อนไหวของฟุตบอลไทยลีกกันบ้างครับ ล่าสุดไทยลีกและสโมสรสมาชิกไทยลีก 1 มีมติบังคับใช้มาตรการการดำเนินการจัดการแข่งขัน และมาตรการพิเศษขึ้นทะเบียนนักกีฬาทดแทน ในกรณีที่ทีมพบผู้ติดเชื้อโควิด โดยจะไม่มีการขอเลื่อนการแข่งขันอีกในทุกกรณีนับจากนี้ โดยนายกรกวีปริศนานาถกุล รักษาการประธานเจ้าหน้าที่บริษัทไทยลีกได้เปิดเผยถึงสาระสำคัญ คือการหาข้อตกลงเรื่องการจัดการแข่งขัน และปัญหาที่จะกระทบตามมา หากมีการเลื่อนการแข่งขันออกไปอย่างต่อเนื่อง ซึ่งต่อไปนี้จะจัดการแข่งขันภายใต้กฎ SOP ที่มีมาตรการหลักๆ คือการตรวจหาเชื้อของนักเตะ การกักและแยกตัวของนักเตะที่ติดเชื้อ นอกจากนี้หากทีมใดมีนักเตะที่ใช้งานไม่เพียงพอ สามารถขึ้นทะเบียนนักกีฬาทดแทนได้ หรือหากสนามเจ้าบ้านไม่สามารถแข่งขันได้ ให้หาสนามกลางแข่งขันแทน โดยไม่มีการขอเลื่อนในทุกกรณี และหากทีมใดไม่สามารถลงทำการแข่งขันได้ จะถูกพับแพ้ด้วยสกอร์ 2-0 อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe Ballhub อัปเดตข่าวสารฟุตบอลทุกวัน หลากหลายสาระน่ารู้ต้อง Ballhub ที่นี่ที่เดียว